2.5 กิโลนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพของคันกัน เริ่ม ยกลอยละลอย อย่าไปหยองเนี่ยคิดว่ากลัวมันจะ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ลอยละลอยเฮ้ย โค้งสวย เสียงโคตรเพราะครับตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้ร้านเหยื่อตกปลาตองแปดนะครับมีสินค้ามาเสนอ เป็นชุดตกสปิว นะครับก็จะมีคันนะครับคันเบ็ด เวท 8-17 แล้วก็ รอก eco นะครับอันนี้จากค่ายไพโอเนีย จะมีเข้ามาก็เบอร์ 2,000 3,000 4,000 แล้วข้ามไป 6,000 เลยนะครับ 2,000 3,000 4,000 6,000 รอกไพโอเนียรุ่น eco มันมีอะไรดีอ่ะมาดูกันใกล้ๆนะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ขาเป็น robot นะครับขาทรง robot จะแข็งแรงนะครับพวกขาทรง robot พวกนี้นะครับ knob ค่อนข้างใหญ่ กระชับมือเลยทีเดียว นะครับ ลูกปืน3ลูกปืน นะครับ spool นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม เสียง ถือว่าดังทีเดียวล่ะถ้าเอามือหมุนได้ขนาดนี้ และที่สำคัญ แถมสาย PE นะครับแถมสาย PE 40 ปอนด์ เต็ม spool เลย ถ้าเป็นเบอร์ 4,000 เนี่ย เบอร์ 4,000 เนี่ยอย่างน้อยๆก็จุประมาณ200 เมตรนะครับถ้าเป็นโดยทั่วไปเราไปซื้อสาย PE ของ Pioneer เนี่ยถัก 4 ม้วน100 เมตรก็ น่าจะ100 กว่าบาทแล้วนะ100 กว่าบาทละ200 เมตรนี่อย่างต่ำๆก็มี300 กว่าละนะครับแต่นี่คือ ทางบริษัทก็แถมมาให้เลยเราก็ให้ลูกค้าทั้งอย่างเงี้ยแหละนะครับ ส่วนราคา นะครับ มาดูกันเบอร์ 2,000 เนี่ย เบอร์ 2,000 นี่น้องเล็กสุดนะ ตัวมันจะเล็กหน่อยนะครับ รุ่น eco นะ รุ่น eco ทุกเบอร์เนี่ยจะ3ลูกปืนเหมือนกันหมดนะครับ3ลูกปืนเหมือนกันหมด เบอร์ 2,000 เบอร์ 2,000 ราคา390 บาท390 บาทนะ ตัวนี้ซื้อสาย PE เนี่ย200 เมตร300ละ เหมือนได้รอก90 บาทอะ เบอร์ 3,000 นะครับ430 บาท อันนี้คือราคาที่บริษัทกำหนดนะ เบอร์ 4,000 480 บาท แล้วก็เบอร์ 6,000 นะครับ อันนี้พี่ใหญ่เลย ใหญ่เป้งเลย เบอร์ 6,000 นี่ราคา540 บาทนะครับ แต่ทีนี้เบอร์ 2,000 กับ 3,000 เนี่ย เรามาดูกันใกล้ๆ เบอร์ 2,000 กับ 3,000 เนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ย เดี๋ยวหมุนให้ดู โดยรวมแล้วเนี่ย body มันเท่ากันนะ body มันพอๆกันเลย ต่างกันตรงตัว spool เนี่ยแหละ ความจุสายนะครับ ถ้าชอบแบบ จุสายเยอะหน่อยก็เบอร์ 4,000 ถ้าชอบจุสาย น้อยๆก็เบอร์ 3,000 นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบ แต่ตัวที่เราแนะนำให้ใช้ตกสปิวเนี่ยเป็นเบอร์ 4,000 นะครับ เบอร์ 4,000 ราคา 480 บาท เอามาประกบคู่กับคัน Local นะครับ อันนี้เป็นคัน Local จากค่าย Ashino นะครับ weight คัน 8-17 นะ weight คัน 8-17 เป็นคันด้ามก๊อกนะครับ อันนี้เป็นคันด้ามก๊อก แต่งแหวนแต่งอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้แต่งแหวนทำดิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ การตกสปิวเนี่ยมันก็แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ ชอบคันยาวคันสั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า วันนี้เราแนะนำเป็นคัน 8 ฟุต คัน 8 ฟุตนะครับ รุ่น Local นะครับของ Ashino ตัวนี้นี่มาประกบคู่กับ รอกเบอร์ 4,000 อยากให้ดูตรงนี้ก่อน ความดีงามของไอคันสปิวของ Local เนี่ยนะครับ ตรงที่ว่ามันจะสวมกลางเหมือนกับพวกคันแพงๆอ่ะนะ สวมกลางเหมือนกับพวกคันแพงๆ weight คันค่อนข้างอ่อน สปริงตัวดีเวลาวัดพวกปลาปากอ่อนๆเนี่ย ปากมันจะไม่ฉีก นะครับ แล้วเวลามาใส่คู่กับ รอกเบอร์ 4,000 นะ นะ มันดูดีอ่ะดูสวยอ่ะมันจะไม่เล็กไม่ใหญ่อ่ะ ตัวนี้นี่งานโหดๆนี่น่าจะได้นะเวลาผิดคงผิดคิวเนี้ย เอาอยู่ นะครับ สำหรับชุดนี้นะลืมบอกราคาคันเว้ย คัน Local นะครับ8ฟุต ราคา420 บาท แต่ถ้าบางคนอยากได้คันสั้นนะก็7ฟุต7ฟุต390 บาท แต่มาดูคันที่เราแนะนำก่อน ชุดนี้นะครับ คัน8ฟุตรอก 4,000 คัน420 บาทรอก480 บาทรวม900 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางด้วย คัน Local 8ฟุตและรอก eco เบอร์ 4,000 นะครับ1ชุด900ถ้าสั่งเป็นชุดนะเราจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ888ขายส่งเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ปลายสายปราจีนบุรีและเพจพันธมิตรของเราทั้ง3เพจนะครับ ส่วน ถ้าไม่ชอบใจรอกเบอร์นี้ คัน8ฟุต เราสามารถสอบถามในเพจได้นะครับจะเอาเบอร์ 2,000 3,000 4,000 หรือคัน7ฟุต6ฟุต เรามีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคา ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามา test กำลังเบรกนะครับของรอก eco เบอร์ 6,000 นะครับ สาย PE 40 ปอนด์ นะครับปิดเบรกดึงนะอันนี้เดี๋ยวปิดเบรกดึง เริ่ม นี่นะเราปิดเบรกดึงอย่างนี้นะ มาโฟกัสตรงกิโลก่อน9ละ10 11 12 13 13สายขาดก่อนนะครับแต่ว่าเบรกยังไม่ออกนะอันนี้เบรกยังไม่ออกนะมาดูสายขาดนี่ สาย PE ถัก4ขาดเลย ตอนมันขาดน่าจะประมาณ14โลนะครับขาดสาย PE 40 ปอนด์แต่ว่า รอกยังไม่ออกกำลังเบรกน่าจะเยอะกว่านั้นนะ ก็เราก็เทียบตามที่ เราทำได้นะเทสแบบบ้านๆนะครับสาย
ครับ
PE ถัก4 40 ปอนด์ขาดกระจุยนะครับรอกยังไม่ออก
ตัวหนึ่ง ยังคาอีกนี่เลย
สายยังคาอยู่นะครับก็ถือว่า เป็นรอกราคาประหยัดที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ Eco นะครับค่าย Pioneer